เริ่มมาเข้าใกล้แล้วนะคะ เมื่อก่อนหน้านี้เขาก็มาอยู่ใกล้ๆแม่เกียงนะคะแม่เกียงเอาไอ้เจ้า สายลมนะคะมากินนม สายลมไม่ยอมดูดนมเขานะคะ นี่เริ่มมาใกล้แล้วเริ่มมาแต่งตัวอยู่ใกล้ๆแล้ว ผ่อนคลายแล้วนะคะนี่ แม่เกียงนั่งอยู่กับวิเศษอยู่ตรงนี้นะคะแม่เกียงก็เลยอยากจะถ่ายภาพที่เขามาใกล้ชิดเราให้ดูนะคะ เขาก็เดินวนไปวนมาแต่แรกแหละเดินไปเดินมาแม่เกียงก็เรียกให้เขามาหาเขาก็เดินมาแม่เกียงก็เลยเอาจับ เจ้าสายลมมากินนมแต่สายลมไม่ยอมกิน ให้เป็นแม่บุญธรรมสายลมสายฟ้าสายฝนซะหน่อย นี่เขาก็โวยวายด้วยเขาก็ไม่ให้ดูดด้วยนะคะ เริ่มจะผ่อนคลายเริ่มจะเชื่อใจละ รู้แล้วว่าที่นี่สุขสบายละ แต่งตัวแล้วนะคะในการแต่งตัวของเขานี่คือเขาผ่อนคลายแล้วสบายใจมาลำไยหาแม่หาแม่ค่ะลูกลำไยมานี่จ๋ามานี่หาแม่ค่ะลูก ลำไยจ๋า กำลังตกสะเก็ดที่หน้าเขาอะ เอาสเปรย์นาโนลูบๆหน้าให้จ๋ามาหาแม่ค่ะลูกมามา มา จับได้ง่ายเลยเห็นไหมคะ เนี่ยจับได้ง่าย หา อยู่นี่ลูกอยู่ที่นี่ปลอดภัยเดี๋ยวก็ได้ตัดไหมแล้วนะ นะลูกนะ ไปข้างนอกมีแต่อันตรายและอดข้าวอดน้ำด้วยไม่มีจะกินด้วย นะอยู่นี่ปลอดภัยที่สุด ใครโวยวาย <laughs> เจ้าเพชร เจ้าเพชรอยู่ใกล้แม่บ่นใหญ่เลย ใช่ไหม เฮ้ยไผ่ทอง เพชรบ่นใหญ่เลย หนูอยากได้ชีวิตใหม่ไหมลูก อยากมีชีวิตใหม่ไหม ไม่ต้องเร่ร่อนไหมลูกไม่ต้องลำบากไหมอยากไหม ฮะ อยากมีชีวิตใหม่ไหมลูก อยากได้ชีวิตใหม่ไหมคะ หิวก็ได้กิน อยู่ก็ปลอดภัยไม่ต้องวิ่งหนีหมาไงเอาไหมคะ ฮะ เอาไหมลูกเอาไหม โอ้ยถ้าแผลหายคงจะสวยนะเราอะฮะ วันตัดสินคือวันตัดไหมนะลูกนะ วันตัดสินหนูคือวันตัดไหม ว่าหนูจะอยู่หรือจะไป จะอยู่หรือจะไปใช่ไหมลูก โอ้ยดูหน้าตาสิเนี่ย แผลเต็มหน้าเลยเขาเอาหน้าดันกรง แหกกรง <laughs> แหกกรงเพื่อจะหนี ไปอยู่ที่อื่น ตายังลึกลักลึกลักอยู่นะคะยังไม่ไว้ใจเท่าไหร่ แต่ก็ยังออกมาเดินหาคนได้นี่ก็ดีขึ้นเยอะแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ไว้ใจทั้งหมดจ้า จ้า นั่งตรงนี้ก่อนค่ะลูกนั่งตรงนี้ก่อนนะคะหนูจะไปไหน ฮะ อยากอยู่หรืออยากไปณตอนนี้คงอยากไปมากกว่า อยากไปไหนก็ได้ที่มันไม่ใช่ที่นี่ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม ฮะ ที่ตรงนี้ใครๆก็ต้องการนะลูกรู้ไหม ใครๆก็ต้องการให้แมวเข้ามาอยู่ทั้งนั้นเลยนะ มีแต่หนูนี่แหละไม่อยากจะอยู่อ่ะฮะ ทำไมไม่อยากอยู่ล่ะลูกอยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละนะดูหน้าก่อนดูหน้าก่อน <laughs> ดูหน้าก่อน เอ้ยนอลูกเอ้ย สงสารแท้ อ๋อสงสาร สงสารหนู จะไปเดินแล้วใช่ไหมแม่ปล่อยให้เดินไปไปไป ไปเดินไป เอ๊ะดูเขาทำอะไรลูกเคยเห็นไหม เนี่ยวงล้อเคยเห็นไหมเนี่ยเจ้าของวงล้อ อ๋อจะไปไหนลูกหาทางออกเหรอคะ หาทางออก เผื่อได้ออกใช่ไหม ฮะ เจอเจ้าพ่อ เจ้าพ่อเพชร จ้า นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่นแหละนั่นแหละ โอ้ย นั่งจับเจ้า เฝ้ารอคอยจะได้ออกจากที่นี่ ใช่ไหม ชะเง้อคอ อยากไป ไม่อยากอยู่แล้วแม่ คิดถึงถิ่นเก่าคิดถึงลูกๆเหรอลูก ฮะ คิดถึงถิ่นเก่าเหรอลูก ถามว่าเขาอยู่ที่นั่นน่ะเขาอยู่ได้ไหมเขาก็อยู่ได้นะเขาอยู่ได้มาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ทีนี้ถ้าปล่อยไปเขาก็จะไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ถ้าอยู่ต่อก็ต้องมีแมวเพิ่มเอ้ยเอาไงดี ฮะอยู่ต่อ หรือจะไปอยู่ที่เดิมหรือยังไง เนี่ยไผ่ทองเห็นไหมเขาชื่อไผ่ทอง ไปโน่นละ มาแล้วเล่นวงล้อไปเล่นเป็นไหม เล่นวงล้อสิ หมุนเป็นไหม จ้า ว่าไงลูก อยู่ตรงนี้แหละนะตรงนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยววันตัดไหมก็คือวันตัดสิน ว่าจะอยู่หรือจะไปนะลูกนะ ไปเหรอ จะไปใช่ไหม เอา ไม่อยู่เหรอลูกจะไปเหรอลูก เขาผอมนะคะเขาไม่ใช่แมวอ้วนนะเขาผอม มันเป็นทีเป็นภาพซูมเข้าไปเหมือนเขาจะอ้วน แต่ไม่อ้วนนะคะเขาผอม จ้า หาทางออกเหรอลูก ร้องหาทางออกอยากจะไป คิดถึงลูกเหรอลูก หนูเอาลูกหนูไปไว้ตรงไหนนะไปหาก็ไม่เจอลูก หนูคิดถึงลูกเหรอคะ ตัดไหมแล้วค่อยไปนะ ตัดไหมแล้วค่อยไปหาลูกนะ รู้ไหมลูก ถ้าหนูไม่ได้ตัดไหมน่ะแผลมันจะอักเสบนะลูกนะ เป็นหนองเห็นเขาว่างั้น ร้องเสียงดังเลยนะ เพื่ออยากจะไปไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว สงสารจัง นอนซะนอนแต่งตัวซะ ไม่มีใครทำอะไรเขานะคะ